พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ กำลังดอกงามๆ สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะ เฮาสิมาเก็บเห็ดอีกค่ะ เห็ดหน้าแหล่ยังบ่เฒ่าค่ะมื้อนี้ บ่ได้เห็ดเฒ่าเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เห็ดเฒ่า มันบานปนแน่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้ามุมค่ะ เห็ดละโงกก็มีบ่ เห็ดละโงก
เฒ่าเบิดแล้ว
เห็ดละโงกเฒ่าเบิดแล้ว เฒ่าก็กินได้อยู่ มา
กินได้อยู่ แต่พูดถึงว่าเด็ดตอนเสียดาย
มา มาเก็บเอา ยาย มาเก็บเอา เห็ดละโงกก็แกงแซ่บ
เพราะว่าเสียดายมันเฒ่านั่นเนาะ
เสียดายเฒ่า วันนี้เห็นเขาแง่โมลูมีดีเนาะ เอา เจ้าหมู่เห็ดละโงกแล้วข้อยสิไปหมู่นั่น เจ้าหมู่เห็ดละโงก
เออ ไปเจ้าไปพ้อเห็ดนั่น เจ้าไปเอาเห็ดนั่นไป ข้อยเห็ดเฒ่านี่เนาะ ข้อยผู้เฒ่า
โอ้ย แบ่งกันคนละเห็ดพี่น้อง นี่เห็ดหน้าแหล่ก่อน ให้ยายนั่นเราเก็บเห็ดละโงกเฒ่าอยู่ทางนั้น โอ้ย พี่น้อง ดอกงามๆ ค่ะ ดอกงามๆ มื้อนี้บ่เฒ่าพี่น้อง งามดีอยู่ มื้อนี้บ่เฒ่า พี่น้อง งามบ่ค่ะ เอาเก็บยาย โอ้ บานเต็มถุงแล้วเนาะบัด <laughs> ถึงหุยเต็มถุงแล้วเนาะบัด
หมู่ใหญ่เติบอยู่ดี แต่ว่าหันมันหันเฒ่าเบิดเนาะ
เปื่อยแล้วก็มี
นี่แหละ